ดวงรายปี 2565 ราศีพฤษภจากเรื่องงานสู่เงินด้วยอำนาจจากดาวพฤหัสบดีก็จะทำให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย แต่ก็ระวัง ยิ่งสูงจะยิ่งหนาวซึ่งหากละเลยไม่ใส่ใจก็อาจทำให้คนรักคู่ครองมิตรสหายห่างหายจากไป หรืออาจกลายเป็นศัตรูร้ายหมายปองแทน มกราคมยืดเยื้อถูกเลื่อนหรือไม่เป็นไปตามข้อตกลงทั้งงานทั้งเงินโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับต่างประเทศ การศึกษากฎหมายซึ่งหากจะเซ็นสัญญาหรือจะประนีประนอมก็ควรรอบคอบให้มากขึ้นและหากกำลังจะแต่งงาน ก็ควรระวังเงินทองของบาดใจที่อาจทำให้แตกหักกันได้แต่สำหรับคนที่มีความรักฟุ่มเฟือยก็อย่าประมาท นอกจากโรคภัยจะตามมายังมีเกณฑ์สูงว่าจะถูกหลอกให้สูญเสียเงินทองของมีค่ามหาศาล กุมภาพันธ์งานเงินอยู่ในระยะดีขึ้นโอกาสใดผ่านเข้ามาก็ควรรีบคว้าไว้แต่กิจการงานที่ติดต่อ สัมพันธ์กับต่างประเทศศรัทธาความเชื่อหรือการศึกษาก็อย่าประมาทการติดตามอย่างสม่ำเสมอถึงจะมีผลดี ในเรื่องความรักใส่ใจในเรื่องเพศสัมพันธ์ให้มากขึ้นถึงจะทำให้รักราบรื่นโรแมนติกแต่คนโสด หากกำลังติดต่อสัมพันธ์กับชาวต่างชาติก็อย่าคาดหวังนักและควรระวังว่าอาจนำเชื้อโรคมาให้ มีนาคมโดดเด่นที่สุดในรอบปีงานมาเงินมีความรักปังที่อาจทำให้ได้โชคมีลาภผลได้ดังที่หวังลงทุน เสี่ยงโชคก็อยู่ในเกณฑ์ดีแต่ถ้าเป็นกิจการค้าที่ติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศหรือกำลังมีคดีความ ก็อาจต้องพยายามให้มากขึ้นถึงจะสำเร็จและหากเดินทางไปต่างประเทศหรือเข้าร่วมกิจกรรมตามความเชื่อ ศรัทธาก็จะเป็นโอกาสให้คนโสดได้พบรักเจอเนื้อคู่คนมีคู่อยู่แล้วก็จะหวานโรแมนติกมากขึ้น เมษายนเงินทับตัวทั้งจากงานหรือได้โชคมีลาภที่มีโอกาสมากขึ้นการงานถ้าไม่ประมาทก็ยังอยู่ในระยะขาขึ้น ที่จะเจริญก้าวหน้าแต่ควรหลีกเลี่ยงที่จะวิ่งเต้นหาเงินในทางที่ไม่สุจริตเพราะนอกจากจะไม่สำเร็จแล้ว ยังอาจนำเหตุภัยมาให้ในเรื่องความรักระวังอารมณ์ติดเพื่อนเชื่อเพื่อนมากเกินไป ก็อาจเป็นต้นเหตุทำให้รักร้าวเรื่องสุขภาพควรระวังการเสพสุราสารเสพติดใดๆจะอันตรายมากกว่าที่คิด พฤษภาคมลงทุนร่วมหุ้นทั้งกับคนรักคู่ครองหรือมิตรสหายจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะทำให้เงินทองไหลมาเทมา แต่หากจะต้องเซ็นสัญญาลงนามใดๆก็อย่ารีบร้อนเพราะหากเผลอผิดพลาดก็อาจทำให้เสียรู้เสียเปรียบได้ ซึ่งหลังวันที่ 20 ไปแล้วควรระวังให้มากๆคนโสดความรักกำลังไล่ล่าไม่ต้องไปวิ่งตามหา แต่หากกำลังตกหลุมรักรักอย่างหลงไหลก็ควรยั้งใจไว้ก่อนเพราะรักนี้ไม่จีรัง มิถุนายนเข้าสังคมร่วมกลุ่มสังสรรค์เสวนาวิชาการให้มากๆรวมถึงการใช้สื่อออนไลน์แสดงตัวตนให้แพร่หลาย ก็จะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะทำให้กิจการงานเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาแต่ก็ควรระวังคบคนผิด หาเงินในทางที่ไม่สุจริตก็อาจทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงและยังมีศัตรูมุ่งร้ายอีกด้วยในเรื่องความรัก เสน่ห์จากการพูดเขียนก็อยู่ในเกณฑ์ดีที่จะทำให้มีเพศตรงข้ามเข้ามาพัวพันให้ได้รักได้เลือกจนพอใจ กรกฎาคมตนเป็นที่พึ่งแห่งตนที่จะทำให้เงินทองไหลมาเทมารวมถึงอาจได้โชคมีลาภอีกด้วยแต่ควรระวังสภาวะ ไม่เบี้ยวไม่หนีแต่ยังไม่มีจ่ายโดยเฉพาะเมื่อจะให้สินเชื่อเครดิตลูกค้าโดยเฉพาะที่เป็น VIP ก็ควรพิจารณาให้รอบคอบในเรื่องงาน อยู่ในระยะที่ทำให้ใจหายใจคว่ำแล้วอย่าประมาทในเรื่องความรักเผื่อใจไว้กับเพศตรงข้ามที่เข้ามาพัวพันอย่าเพิ่งไว้ใจเพราะอาจทำให้เดือดร้อน ยุ่งยากได้สิงหาคมเรื่องเล็กๆไม่เรื่องใหญ่ๆทำด้วยการคิดแล้วสั่งชี้นิ้วให้คนอื่นทำโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินสิ่งปลูกสร้างถึงจะทำให้งานสำเร็จเงินทองมากองอยู่ตรงหน้า หรือคนที่กำลังหางานก็จะมีโอกาสมากขึ้นเรื่องความรักให้ความสำคัญกับเขาเธอของคุณมากกว่า ญาติสนิทมิตรสหายถึงจะช่วยทำให้รักรื่นรมและคนโสดหากจะเดินทางเพื่อไขว่คว้าหารัก ก็อาจเจออุปสรรคที่ทำให้ไม่ได้ดังที่หวังกันยายนจากงานเสริมพิเศษค้าขายออนไลน์ก็อาจทำให้เงินทองไหลมาเทมาแต่ก็ควรระวังหากจะตกลงทำสัญญาใด ก็ควรให้ชัดเจนทั้งคำพูดเอกสารสัญญาโดยเฉพาะกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาถึงจะไม่ทำให้ทะเลาะวิวาท และหากมีสัมพันธ์รักที่ราบรื่นหากมีเพศสัมพันธ์กันก็อาจได้บุตรธิดามาให้เป็นที่รักจนหลง คนโสดก็มีโอกาสได้พบรักเจอคนถูกใจที่อาจสานรักสานสัมพันธ์จนได้ครองคู่ ตุลาคมอาจได้โชคมีลาภลอยมาเองหรืองานธุรกิจที่มีหุ้นส่วนร่วมกันคิดร่วมกันทำก็อยู่ในเกณฑ์ดีกว่าที่จะหารายได้ในเรื่องงานถึงจะราบรื่นก็ควรระวังพนักงานลูกจ้างคนใกล้ชิด อาจก่อเรื่องทำให้เดือดร้อนเสียหายเรื่องความรักระวังเรื่องรักใคร่เสน่หาอย่างลุ่มหลงมัวเมา โดยเฉพาะที่เป็นกิ๊กกับพนักงานลูกจ้างของตนเองเพราะนอกจากจะถูกดูดเงินมหาศาลแล้ว ยังอาจทำให้เกิดภัยอันตราย พฤศจิกายนไม่วางอำนาจหรือแสดงความหวาดระแวงไม่ไว้ใจทั้งกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา ถึงจะทำให้กิจการงานที่ทำด้วยกันราบรื่นสำเร็จได้ง่ายขึ้นการหารายได้ที่ขึ้นอยู่กับการติดต่อ สัมพันธ์ก็จะมีโอกาสมากขึ้นเรื่องความรักหากไม่แย่งชิงยอมให้อีกคนใหญ่กว่าก็จะทำให้รักหวาน และโรแมนติกมากขึ้นคนโสดจะมีโอกาสพบรักเจอเนื้อคู่เรื่องสุขภาพ ควรระวังหากมีเพศสัมพันธ์ที่ฟุ่มเฟือยไม่ป้องกันให้ดีพอโรคร้ายเรื้อรังจะถามหา ธันวาคมแข็งนักก็หักกลางยอมเสียเปรียบยอมโง่กว่าบ้างในการติดต่อสัมพันธ์ใดๆถึงจะช่วยให้การหาเงินได้ง่ายขึ้นหรือกิจการ งานที่ทำก็จะสำเร็จตามที่หวังและเรื่องความรักหากเป็นฝ่ายให้ยอมให้เขาเธอใช้จ่ายตามสบาย โดยไม่บ่นไม่ว่าถึงจะช่วยให้สัมพันธ์รักให้ราบรื่นสำหรับคนโสดการเดินทางไกลก็อาจทำให้พบรัก เจอคนถูกใจแต่หากเจอคนที่สูงวัยกว่ามากก็ควรคิดให้ดีๆเพราะเขาเธอคนนั้นมีเกณฑ์ทำให้ทุกข์ทั้งกาย และใจ อัญมณี สีที่จะเสริมสิริมงคลสีเขียวอ่อนพลอยเขียวส่อง อัญมณี สีที่เป็นอริมรณะสีน้ำเงินสีฟ้าพลอยไพลิน สีเหลืองบุษราคัม วันที่ดีที่สุดในสัปดาห์วันศุกร์เลขที่ต้องชะตา190 ราศีแห่งมิตรที่ต้องชะตาราศีกรกฎ ราศีกันย์ ราศีมังกรและราศีมีน